สวัสดีค่ะ ภู พิค เมืองหละปูนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวเล็กๆของเรานะคะ วันนี้เราจะมาทำสบู่สครับกาแฟใช้กันนะคะ ทำได้ง่ายๆด้วยค่ะ มาดูวัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมีกากกาแฟค่ะ กากกาแฟเราก็หาซื้อได้ตามร้านกาแฟทั่วไปนะคะ บางร้านเขาใจดีเขาก็ให้เรามาฟรีๆเลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเบสสบู่นะคะ เราใช้แบบใสอยู่ สามร้อย กรัมค่ะ หรือจะใช้เบสแบบขุ่นก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็นำไปละลายโดยการตุ๋นค่ะ หรือว่านำเข้าไมโครเวฟก็ได้นะคะ นมสดค่ะ นมสดเราจะใช้อยู่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ นมสดรสจืดค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ ให้เป็นนม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นมไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และวัตถุดิบสุดท้ายของเรานะคะ ก็จะเป็นน้ำผึ้งค่ะ ใช้เป็นน้ำผึ้งแท้นะคะ เพราะว่าน้ำผึ้งเป็นมอยเจอไรเซอร์จากธรรมชาตินะคะ ทำให้ผิวชุ่มชื่นค่ะ ใครที่กลัวว่าผิวจะแห้งหลังจากการสครับนะคะ รับรองค่ะ สบู่ของเราไม่มีแน่นอนค่ะ เราจะมาละลายเบสกันก่อนนะคะ จะตุ๋นหรือว่าเข้าไมโครเวฟก็ได้นะคะ เบสละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ เบสก็ยังร้อนอยู่ เดี๋ยวเราจะคนให้เบสลดอุณหภูมิลงสักเล็กน้อยค่ะ ให้เหลือประมาณ หกถึงเจ็ดสิบ องศาก็พอนะคะ เคล็ดลับการทำสบู่สมุนไพรของเราคือเราจะไม่ใส่สมุนไพรลงไปในเบสที่ร้อนๆนะคะ เพราะว่าคุณค่าของสมุนไพรอาจจะสูญเสียไปเมื่อโดนความร้อนค่ะ อุณหภูมิน่าจะได้แล้วนะคะ จากนั้นค่ะเราจะเติมกากกาแฟลงไปก่อนนะคะ วันนี้เราจะใช้กากกาแฟอยู่ สาม ช้อนโต๊ะค่ะ เราจะทยอยใส่ทีละ หนึ่ง ช้อนก่อนนะคะ ค่อยๆใส่ลงไปแล้วก็คนค่ะ เรามาดูคุณประโยชน์ของกากกาแฟต่อผิวพรรณกันบ้างนะคะ กากกาแฟจะช่วยฟื้นฟูผิวให้เนียนใสไร้สิวนะคะ ในกาแฟมีสารคาเฟอีนค่ะ ซึ่งจะช่วยยับยั้งการอักเสบของสิว แล้วก็รอยแดงของสิวค่ะ แล้วก็จะช่วยกระตุ้นคอลลาเจนนะคะ ทำให้ผิวเด้งมีความยืดหยุ่นดีขึ้นค่ะ แล้วยังเป็นแหล่งต้านอนุมูลอิสระที่ดีนะคะ ช่วยป้องกันการเกิดริ้วรอยก่อนวัยด้วยค่ะ เมื่อคนจนเข้ากันดีแล้วนะคะ แล้วก็ทยอยเติมช้อนที่สองค่ะ ค่อยๆเติมแล้วก็คนไปนะคะ เมื่อคนช้อนที่สองเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เติมช้อนที่สามค่ะ แล้วก็คนอีกทีนึงนะคะ คนจนเข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็เติมน้ำผึ้งลงไปนะคะ อยู่หนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำผึ้งจะช่วยลดการแห้งกร้านจากการสครับนะคะ เพราะว่าน้ำผึ้งเป็นมอยเจอไรเซอร์ชั้นเยี่ยมจากธรรมชาติค่ะ ทำให้เกิดความชุ่มชื่นล้ำลึกต่อผิวนะคะ น้ำผึ้งช่วยขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้หลุดออกไปนะคะ จึงช่วยเรื่องแผลเป็นให้ดูจางลงค่ะ และน้ำผึ้งก็ยังช่วยให้ผิวดูอ่อนเยาว์ขึ้นด้วยนะคะ และสุดท้ายนะคะ เราก็จะเติมนมสดลงไปค่ะ นมสดเราจะใช้อยู่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ นมสดอุดมไปด้วยไบโอตินและวิตามินอยู่มากมายนะคะ ที่จะช่วยเพิ่มคอลลาเจนให้ต่อผิวค่ะ ต่อต้านริ้วรอยช่วยให้ผิวดู firm ขึ้น กระชับรูขุมขนนะคะ และในนมสดนะคะ ก็จะมีกรดอยู่ตัวหนึ่งค่ะ เรียกว่ากรดแลคติกที่มีคุณสมบัติที่จะช่วยปรับผิวให้กระจ่างใสขึ้นค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็นำลงพิมพ์ได้เลยค่ะ การทำสบู่สมุนไพรใช้เองนะคะ ก็จะมั่นใจว่ามีความปลอดภัยไม่มีสารเคมีอย่างแน่นอนค่ะ วัตถุดิบก็เป็นสมุนไพรหาได้ง่ายๆตามท้องถิ่นนะคะ และเรายังสามารถเลือกสมุนไพรให้เหมาะสมกับสภาพผิวของเราได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ สามารถสร้างรายได้เสริมได้อีกด้วยค่ะ เรานำสบู่ลงพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะสังเกตว่าจะมีฟองสบู่ใช่ไหมคะ ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถพ่นแอลกอฮอล์ได้เลยค่ะ เพื่อเป็นการฆ่าฟองแบบนี้นะคะ ฟองก็จะแตกเลยค่ะ สบู่ก็จะมีความสวยงามนะคะ เวลาเราทำเป็นรายได้เสริมหรือว่าทำขายค่ะ หรือว่าถ้าทำใช้เองไม่ต้องพ่นก็ได้นะคะ ขออนุญาตย้ายกล้องแป๊บค่ะ มาโฟกัสตรงนี้นะคะ เราจะใช้พิมพ์สี่เหลี่ยมอีกอันหนึ่งค่ะ เราใช้พิมพ์อยู่สองแบบนะคะ วันนี้จะเป็นแบบวงรีแล้วก็สี่เหลี่ยมค่ะ ส่วนผสมของเราเหลืออยู่เล็กน้อยนะคะ ไม่แน่ใจว่าก้อนนี้จะเต็มก้อนไหมค่ะ เทลงไปแล้วนะคะ ลุ้นค่ะว่าจะเต็มก้อนไหม ไม่น่าจะเต็มนะคะ ได้แค่ประมาณนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะวางทิ้งไว้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะ หรือจนกว่าสบู่จะแข็งตัวดีค่ะ ได้ประมาณ สี่สิบ นาทีสบู่ของเราก็แข็งตัวดีแล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าสบู่นะคะ ตรงผิวสบู่จะมีรอยนะคะ นั่นก็คือกากกาแฟค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็แกะออกจากพิมพ์ได้เลยนะคะ ออกมาแล้วนะคะ สีสวยมากเลยนะคะ น่าใช้มากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะแกะต่อให้จนเสร็จนะคะ สบู่ของเราเป็นสบู่กลีเซอรีนนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำเสร็จคือแข็งตัวแบบนี้นะคะ แกะออกจากพิมพ์มานะคะ เราก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ ใช้ล้างหน้าหรือว่าใช้อาบก็ได้นะคะ สนใจสบู่สมุนไพรนะคะ ติดต่อเราได้ค่ะ เราจะทิ้งรายละเอียดการติดต่อไว้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เวลาเราลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรา ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ